วันนี้ผมจะมารีวิวครับมีด Browning ครับ เอฟ เอ สิบแปด ครับผม วันนี้ที่มารีวิวครับมีด Browning ครับรุ่น เอฟ เอ สิบแปด ครับผมรุ่นนี้นะถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะที่มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองโชว์ให้ดูเลยจากที่ดูมาแล้วแบบรุ่นนี้นี่แข็งแรงมากนะครับก่อนอื่นนะครับใครเข้ามาดูช่องเราเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับที่ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะครับสินค้าใหม่ๆจากทางร้านของเรานะครับแล้วก็ใครนะครับที่ทราบราคานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับราคาอยู่ทางด้าน description นะครับที่อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะส่วนใครนะครับที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็สั่งซื้อได้ทางช่องทาง Shopee หรือทาง LAZADA นะครับหรือจะติดต่อมาทางที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอตอนนี้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น line นะครับทาง Facebook หรือว่าทางเบอร์ที่ติดต่อขึ้นหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับกับเจ้า Browning ครับ เอฟ เอ สิบแปด ครับผมก็เดี๋ยวให้ดูตัวกล่องก่อนเลยนะครับตัวกล่องก็จะมาลักษณะแบบนี้นะครับก็เป็นโลโก้ของเขาเลยนะครับ Browning ก็คือเป็นชื่อแบรนด์ของปืนนะครับปกติใครที่เล่นพวกนี้อยู่แล้วก็จะรู้จัก Browning กันดีอยู่แล้วเป็นแบรนด์ของปืนนะครับใครรู้จักโลโก้ก็จะเป็นรูปกวางแบบนี้นะครับก็เขียนนี่ครับ Stainless Steel Knife นะครับนี่แล้วก็หมุนรอบๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะครับก็คือแกะก็เป็นสไลด์ออกมาแบบนี้นะแล้วก็ตัวมีดอยู่ด้านในนะ สวยงามมากครับตัวนี้ได้แอบลองเปิดดูไปก่อนหน้านี้แล้วสไตล์ทหารเลยครับใครที่ชอบสไตล์มีดพกมีดพับเนี่ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะทีเดียวนะเจาะกันดูทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ครับเป็นโลหะนะครับ body เป็นโลหะทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงตัวกันลื่นนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับซึ่งเป็นพลาสติกเนื้อดีเลยนะครับอย่างที่เราเอาไปใช้ทำพวกหลังกระบะรถยนต์อะไรเงี้ยครับก็เป็นวัสดุชนิดอย่างดีเลยนะครับนี้เรามาลองดูด้านหน้าบ้างอ่ะหมุนให้ดูด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีน็อตนะครับอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวด้วยกันนะครับไม่รวมตัวจุดหมุนตัวนี้นะครับด้านหลังครับกลับให้ดูครับ ก็เหมือนกันนะครับแต่จะมีตรงที่เหน็บกับกระเป๋ากางเกงมาให้เลยนะครับการจับครับก็ถือว่ากระชับมือทีเดียวนะครับแน่นเหนียวมือไม่หลุดมือง่ายคือไม่ลื่นด้วยตัวกันลื่นที่เขาทำมาให้อยู่แล้วนะครับ scallop ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน่าจะเป็นดีไซน์ของเขานะครับที่ทำช่อง scallop แบบนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีเหตุผลอย่างอื่นไหมต่อมาครับก็ตรงท้ายครับตรงท้ายจะมีที่กระแทกหินนะครับบางทีเราใช้งานกระแทกหินกระแทกกระเบื้องนะครับแล้วก็กระแทกเป็นพวกกระจกนะครับถ้าติดอยู่ในรถก็ตัวนี้นะครับตรงนี้ครับอ่าตรงนี้จะมีมีดอีกใบหนึ่งนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้สำหรับตัดเชือกนะครับเดี๋ยวผมจะลองรีวิวให้ดูด้วยสำหรับการใช้ตัดเชือกนะครับแล้วก็ทั้งหมดประมาณนี้อ่ะดูส่วนการประกอบแล้วกันนะครับการประกอบก็จะเป็น โลหะสองชิ้นประกอบกันก่อนนะครับแล้วก็จะประกบด้วยตัวอุปกรณ์ตกแต่งนะครับซึ่งเป็นตัวโลหะเหมือนกันตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับน้ำหนักเยอะเหมือนกันตันจับพอดีไม้พอดีมือนะครับจับอยู่มืออ๋อนี่เขาทำเชฟตรงนี้นะครับมาให้พอดีกับมือพอดีเลยผมจับตรงนี้เนี่ยเข้ามือพอดีเลยตามเชฟของมือเลยสำหรับงานกระแทกนะครับการเปิดนะครับการเปิดก็จะเป็นระบบ flipper เหมือนทุกทีที่เคยรีวิวไปนะครับเหมือนคล้ายๆหลายๆรุ่นของ Browning นะครับก็คือเป็นการเกี่ยวเดือยตัวนี้นะครับลงนะครับมีดก็จะเด้งขึ้นมาแต่ตัวนี้อาจจะต้องใช้แรงสักพักหนึ่งนะครับผมก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเจ้าตัวมีดเท่าไหร่นะครับเนี่ยแข็งมากนะครับผมก็ขออนุญาตคือดีดปุ๊บนะครับแล้วก็เอามือนี้ช่วยดันขึ้นมาแล้วกันนะครับอ่ะนี่แบบนี้นะครับหรือทำได้อีกวิธีหนึ่งนะครับก็เป็นการดีดแบบ thumb stud นะครับ thumb stud ก็คือจะมีตรงเดือยตรงนี้ครับขึ้นมาครับมีสองอันนะครับนี่อ่าตัวนี้เนี่ยใช้นิ้วโป้งดันขึ้นไปนะครับมีดก็จะเด้งออกไปนะครับโอเคแต่อันนี้ผมไม่ไหวนะครับเพราะมันมีความแข็งค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่คุ้นเคยก็คือดันแล้วปุ๊บแล้วก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ต้องสะบัดด้วยนะฮะไม่ชำนาญจริงๆนะสำหรับเล่มนี้ก็คือมันค่อนข้างจะอันตรายนะครับแข็งแล้วก็อันตรายอยู่พอสมควรก็เปิดได้สองวิธีนะครับวิธีปิดครับก็จะปิดโดยใช้ระบบล็อกที่ชื่อว่า Liner Lock เป็นระบบล็อกนะครับไม่มีการตีกลับแต่อย่างใดก็คือล็อกจะพับก็คือเราจะมีแหนบขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยแหนบขึ้นมาบริเวณนี้เราก็จะดันแหนบเข้าไปทางด้านซ้ายนะครับก็จะปิดได้นะครับตัวนี้ทำเชฟมาให้เหมาะกับนิ้วโป้งพอดีเลยก็เราสามารถใช้นิ้วโป้งดันนะครับเพื่อเก็บได้เลยแค่นี้นะครับก็ทั้งหมดนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองเจาะลึกทางด้านของใบมีดด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> มันแข็ง อ่ะเปิดตัวนี้แล้วกันอ่ะโอเคครับใบมีดก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับสวยงามทีเดียวนะครับเป็นสีบรอนซ์เทาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกสเปคว่าทำยังไงนะครับปลายเป็นปลายแหลมเลยนะครับคมอ่าประมาณนี้ถือว่าคมทีเดียวนะครับอ่าจะเป็นยังไงนะครับอ่าตรงบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยทำมีการทำหยักๆนะครับเพื่อที่ให้มันติดนิ้วโป้งนะครับเวลาเราหั่นอะไรเนี่ยเราวางมือลักษณะแบบนี้นะครับได้น้ำหนักที่ในการปอกการหั่นการฟันเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับติดมือนะครับตรงนิ้วโป้งมันโอเคต่อมาครับสเปคกันทั้งหมดเลยแล้วกันครับสเปคทั้งหมดของเจ้าตัวนี้ครับเรามาเจาะลึกกันเลยนะครับก็ความยาวเต็มนะครับอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปด เซนนะครับตั้งแต่ปลายถึงปลายด้ามนะครับโอเคความยาวของใบมีดครับอยู่ที่ แปดจุดสอง เซนวัดจากตัวปลายมีดนะครับจนถึงนี่ตรงโคนของด้ามนะครับความกว้างของใบครับอยู่ที่ สองจุดแปด เซนนะครับก็คือส่วนนี้นะครับความหนาครับความหนาจะเป็นมาตรฐานเลยนะครับอยู่ที่สามมิลค่อนข้างหนาทีเดียวนะครับทำงานออกมาได้ค่อนข้างเนียนนะครับสวยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เรามองหามีดสักเล่มไว้พกไปเดินป่านะเหล็กนะครับวัตถุดิบที่ใช้ทำก็จะเป็นเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ C นะครับซึ่งก็พูดมาหลายคลิปแล้วละครับก็เป็นเหล็กที่เป็นนวัตกรรมของทางเยอรมันเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับเหล็กชนิดนี้จะไม่เป็นสนิมนะครับน้ำหนักเบานะครับแล้วก็คมนานรับคมง่ายอันนี้เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของเหล็กชนิดนี้เลยส่วนค่าความแข็งนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด HRC นะครับก็นี่เป็นความความแข็งของเขานะน้ำหนักอาจจะหนักกว่ารุ่นอื่นที่ผมเคยรีวิวมาสักหน่อยนะครับตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับก็ถือว่าพกพาสะดวกอยู่ดีนะครับไม่ได้หนักอะไรมากแต่ก็เหมือนพอดีมือนะถ้าใครมือใหญ่อะไรเงี้ยก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ทาง ไลน์ หรือทางเบอร์ติดต่อที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้หรือว่าจะสั่งซื้อทาง Shopee หรือทาง LAZADA ก็ได้นะครับต้องลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะมีอะไรมารีวิวกันอีกนะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม